เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงานเบิกบานร้องเพลงลำวง เราชาวนาสุขสบาย
ขอกราบแทบเท้าพระเถรานุเถระ ขอกราบคารวะเพื่อนสหธมิก และก็เจริญพรนะญาติโยมเจ้าของรายการธรรมะยามบ่ายกับหลวงตามานัส ที่กำลังฟังอยู่นี้คือเป็นการถามตอบในรายการ รื่นรมย์ในธรรมอีกเรื่องหนึ่งที่ ได้ถามตอบกันในวันสงกรานต์ แต่ไม่เกี่ยวกับสงกรานต์ ท่านถามเรื่องที่ว่าจะใช้หลักธรรมอะไรในการที่จะสอนคนที่ดื้อ นะมีสองเรื่องมีสองเรื่องนะครับ ก็ลองฟังดู
หนูมีนิทานจะเล่าให้พระอาจารย์ฟังค่ะ มีลิงตัวหนึ่งไม่ชอบกะปิมากๆแล้วมีอยู่วันหนึ่งมีคนแกล้งเอากะปิ ป้ายที่มือ ลิงไม่ชอบก็ถูมือ ถูจนเลือดออกเต็มมือพร้อมกับ นะขอความช่วยเหลือผู้อื่นก็มีคนมาแนะนำ ว่าอย่าไป อย่าไปดมสิ ลิงบอกไม่ได้มันเหม็น แล้วก็มีคนบอกว่า ไปล้างมือสิ ลิงบอก ลิงบอกไม่ได้ล้างยังไงมันก็ยังเหม็นยังมีรอย ทั้งที่มีคน ยื่นคำแนะนำให้ลิงเพื่อช่วยให้ลิงมัน พ้นทุกข์แต่การที่ลิงบอกทำไม่ได้อยู่เรื่อยๆนั้น คนหลายคนจึงต้อง จึงคิดว่าลิงตัวนี้น่ารำคาญ เอือมระอากับสิ่งลิงตัวนี้เลยอยากเรียนถามพระอาจารย์ว่าลิงตัวนี้ น่าช่วยเหลือไหมคะ แต่ความรู้สึกของลิงคือ รู้นะว่าทำยังไงมันถึงพ้นทุกข์แต่ปฏิบัติตามไม่ได้ จึงอยากถามอีกข้อหนึ่งว่าท่านพอมีวิธีช่วยให้ลิงพ้นทุกข์ ยังไง คือ นะถ้าเราพูดถึงว่าเรายกตัวอย่างเรื่องลิงเนี่ย นั้นมันเป็นนิทานมันน่าจะคุยกันรู้เรื่อง นะหมายถึงว่าสรุปว่าลิงตัวเนี้ยคุยกับคนรู้เรื่อง นั้นพอ ลิงคุยกับคนรู้เรื่องทำไมลิงถึงดื้อ นะแนะนำอย่างนี้ทำแล้วทำไมยังไม่ทำตามอย่างนั้นน่าจะตีความหมายว่าอย่างนั้น แล้ว ลิงเองก็อยากจะพ้นไปจากไอ้สิ่งที่กำลังเผชิญอยู่เนี่ย นั้น น่าจะให้น่าจะให้คำแนะนำยังไงถึงจะให้ลิงนั้นพ้นทุกข์หรือว่า นะคือน่าจะแนะนำอย่างไรนั่นแหละว่าจะให้ลิงนั้นพ้นทุกข์ คือเรื่องเรื่องที่ มันมีเรื่องเล่าเหมือนกันนะครับเรื่องที่ นะพระ พระอานนท์เนี่ย นะที่วัดเชตวันเนี่ย ที่วัดเชตวันมันก็จะมีมันก็มีชุมชนหน้าบ้านเวลา เวลาเช้าขึ้นพระก็จะออกบิณฑบาตจะมี ครอบครัวที่มิจฉาทิฏฐินะเขายกชื่อ ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยว่าชื่อนางหอย นางหอยเนี่ยนะเวลาพระถือบาตรออกไป บิณฑบาตก็มักจะพูดลอยๆขึ้นมาว่า เอาละเอาละเสือเหลือง นะออกเบียดเบียนชาวบ้านอีกละ นั่นนะเขาหากินเดือดร้อนแทบตาย แล้วอื่นๆอีกที่ อื่นๆอีกที่ ที่ทำให้ รู้สึกเหมือนจะปรามาสพระนะ ปรามาสพระ อ่า ก็คงไม่ใช่น้อยละจนพระอานนท์เข้าไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าทำไมพระองค์ไม่ไป ไม่ไปสอนนางหอย พระเจ้าบอกว่าควายของใครก็เข้าคอกคนนั้น นั้นแปลว่าบางทีเนี่ยเราจะแนะนำอย่างไรเนี่ย เขาก็ ทำไม่ได้ตามที่เราแนะนำหรือไม่ทำหรือไม่เชื่อ นั้นเป็นเพราะว่าเขาไม่ใช่ควาย คอกของเรา นั้น ดังนั้นบางทีเนี่ยเรามองดู มองดูคนอื่นเนี่ยแล้วเราเองก็มีความปรารถนาว่า อยากจะแนะนำเขาอยากจะช่วยเขาอยากจะสารพัดเรื่องนะที่จะนั้นทำไมเขาจึงดื้อ นั้นทำไมเขาไม่ฟังเราทำไมเขาจึง ทั้งๆที่เขาก็มาบ่นกับเราว่าเขา ทุกข์เหลือเกินทุกข์เหลือเกินแต่เมื่อเราลงมือที่จะบอกเขาเขาก็ไม่ทำตามที่เราบอก อันนั้นเป็นเพราะว่า มันไม่มันไม่ถูกจริตในคำที่เราแนะนำ ซึ่งวิธีการที่เราแนะนำนั้นต่อให้เราแนะนำดีอย่างไรภาษาดีอย่างไร ยกตัวอย่างเปรียบเทียบอย่างไรเนี่ยแต่ถ้าเขาไม่ใช่คนของเราเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่รับการสื่อสารของเราได้ วันหนึ่งเขาจะมีคนที่พระเจ้าบอกเองนะวันหนึ่งเขาจะมีครูบาอาจารย์ก็คือพระพุทธเจ้าองค์อื่นเนี่ยจะสอนเขาได้เอง นะครับเราเองอาจจะสอนเขาไม่ได้แต่จะมีคนที่เขาเคยตั้งความปรารถนามาด้วยกันเนี่ย นั้นสอนได้เหมือนกับในปัจจุบันเราจะเห็นว่า มีคณะหนึ่งค่อนข้างใหญ่ซึ่ง ซึ่งก็เป็นนักปฏิบัตินะครับเขาไม่นับถือพระเจ้านะครับเป็นชาวพุทธ ไม่นับถือพระพุทธเจ้าที่ชื่อสัมมณโคดม อย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างชัดเจน รู้กันเลยว่าชัดเจนเลยแต่เขานับถือ พระโพธิสัตว์ที่ทรงพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตร แล้วเขาจะมีรูปที่เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเนี่ยประดิษฐานอยู่ใน ในสังคมของเขาเยอะไปหมด นั้นเพราะเหตุตรงนี้ว่าต่อให้คำสอนพระเจ้าขององค์ปัจจุบันจะดีอย่างไรก็ตามถูกต้องอย่างไรก็ตาม เขาก็ ไม่ได้ให้ความสำคัญ เรามานึกถึงเรื่องหนึ่งนะครับใน ใน นิยาย ที่เรื่องกามนิตวาสิทถีไม่รู้เคยเคยอ่านเคยฟังไหม นั้นกามนิตหนุ่มเนี่ยเมื่อได้หลงรักกับ คู่บ้านของชาวบ้านก็คือวาสิทถี จนชนิดแล้วหัวปักหัวปั๊มเลย วาสิทถีจนที่สุดก็มีใจกับกามนิตนี่แหละ แต่ไม่รู้จะทำยังไง นั้น ในที่สุดกามนิตก็ไปตามหาวาสิทถีวาสิทถีเขาก็กลายเป็นไปบวชเป็น ภิกษุณีซะละ นั้นแต่ก่อนไปบวชนี่ก็ไปบวชแล้วพอเจอกันนี้ก็บอกกามนิตว่าให้ไปตามหาสมณโคดม ให้ไปตามหาสมณโคดมไปฟังธรรมจากสมณโคดม นะกามนิตก็เดินทางรอนแรมไปจนไปเจอภิกษุ รูปหนึ่งกำลังนั่งอยู่ในบ้าน ปั้นหม้อเป็นพระอาคันตุกะ ในเย็นวันหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงปลายของเขาเรียกปัจฉิม ปัจฉิมกาลก็คือช่วงปลายแล้วพระเจ้านั้นมองดู มองดู ไปกรุงสาวัตถีเป็นครั้งสุดท้าย ว่าเราจะไม่ได้กลับมาที่นี่แล้วอันนั้นเขาบรรยายให้มันรู้สึกว่ามันได้อรรถรสแล้วเราหลวงตาก็เลยถือบรรยายหน่อยก็แล้วกัน เขาก็ เขาก็ ไปขอพักนะที่สมัยโบราณนี่เขามีฟรีรีสอร์ทนะก็คือประเภท guest อะไรโฮมสเตย์ฟรีรีสอร์ทก็คือใครก็ตามเนี่ยเขาจะมีมีกันไว้สำหรับให้แขกเนี่ยที่เดินทางมาแล้วก็อยู่ฟรี นั่นเขาก็บอกถามว่าไปเจอเจ้าของบ้านก็ถามว่าเออพอจะมีที่พักไหมคืนนี้จะพักข่าวว่าสมณโคดมเนี่ยจะมาโปรดที่เมืองนี้ นั่นเขาก็ข่าวมาแล้วแกก็เลยบอก เออ เจ้าของบ้านก็บอกก็ได้ถ้าท่านไม่รังเกียจเพราะตอนนี้มีภิกษุรูปหนึ่งเนี่ย น่าคิดนะ ภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยท่านได้มาพักอยู่แล้ว นั้นกามนิกก็บอกว่าไม่เป็นไร นั้นก็เอาคนละมุมก็แล้วกันประมาณนี้ นั่นพอเข้าไปก็เจอภิกษุรูปหนึ่งไม่หนุ่มแล้วนะเป็น นะเป็นภิกษุชราละเพื่อที่จะเริ่มเริ่มจะ เริ่มจะไปไปบอกกับพระอนุแล้วว่าเราจะปรินิพพานอะไรเงี้ย กามนิตก็เลยได้สนทนาธรรมกับภิกษุรูปนั้นคุยธรรมะทุกอย่างโอเคหมดเลย สรุปตอน ตอนสุดท้ายกามนิตบอกเนี่ยถ้าเป็นสมณโคดมเนี่ย เราจะเชื่อท่าน แต่ภิกษุรูปนั้นคือพระพุทธเจ้า น่าคิดไหม แต่เราเราอันดับแรกคือมันได้หลายมุมนะ เราเข้าใจพระพุทธเจ้าในเวลาเสด็จไปไหนเสด็จบนดอกบัว แล้วก็จะมีเกศแหลมเราเห็นไม่ใช่นะครับเป็นภิกษุล้นธรรมดาธรรมดาเหมือนเราเหมือนพระทั่วไปเนี่ยไม่ได้มีอะไรต่างๆลักษณะมหาบุรุษจะต้อง สำหรับคนที่ คนที่ประเภทที่ว่ามีบุญญาต่อกันถึงจะเห็นนะครับว่าองค์นี้แหละสมณโคดมปกติก็คือภิกษุทั่วไปนะครับนี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเนี่ยธรรมะของเจ้านี่ซึ่งเทศให้ เทศให้กรรมนิตฟังทั้งคืนเนี่ยแล้วก็หลักธรรมนะก็คือมันเป็นหลักธรรมเลยแหละที่ที่เขาเขียนถึงกรรมนิตถามพระพุทธเจ้าตอบแล้วพระเจ้าก็ถามกรรมนิตก็ตอบอะไรต่างทั้งคืนน่ะ เช้าขึ้น นะกรรมนิตก็ออกไปแต่เช้าแล้วก็วิ่งกลับมาบอกว่าท่านเดี๋ยว เดี๋ยว เราต้องลาท่านแล้วนะเพราะว่าข่าวว่าสมณโคดมเนี่ยบิณฑบาตอยู่ในตลาด ตัวเองฟังอยู่ทั้งคืนนะครับ ฟังอยู่ทั้งคืนดังนั้นลิงตัวนั้นจะไม่มีทางที่จะพ้นทุกข์ ได้ต่อให้หลักธรรมพวกเราดีขนาดไหนก็ตามนะครับ นั้นหลวงตาไม่ได้พูดเพื่อแก้แก้ตัวกับตัวเองนะครับบางอย่างเนี่ย ถ้าถึงเวลาเนี่ยอย่างท่านสี่สิบห้าสิบคนอยู่นี้เนี่ย ไม่ใช่หลวงตาจะพูดให้ท่านเข้าใจหมดทั้งสี่สิบห้าสิบคนนะหลวงตาเคยตั้งความปรารถนาว่าถ้าสักหมื่นคนเนี่ยเข้าใจหลวงตาคนหนึ่งเนี่ยถือว่าการทำงานหลวงตาสำเร็จแล้ว เหมือนกับตอนที่ครูประทีปเนี่ยเขาจะมาสร้าง อาสมให้หลวงตาอยู่ครูประทีปเคยได้ยินชื่อไหมคุ้นๆนะ ประทีปอึ้งทรงธรรมครับ นะเขามาถามว่าท่าน ชาวบ้านก็อยากจะให้ท่านอยู่ที่นี่อยากจะสร้างอาคาร อยากจะสร้างอาคารให้ท่านได้พัก ท่านจะอยู่นานไหมหลวงตาตอบว่าถ้าสมมุติว่า จะทำให้คนเป็นคนดีใช้เงินสักพันล้านคนมันยากไง แต่ถ้าเกิดหลวงตาทำให้คนสักคนในเนี้ยที่มาขอให้ช่วยสร้างเนี่ย เข้าใจที่ หลวงตาพูดแล้วนั่นน่ะถือว่าครูประทีปนั้นสำเร็จแล้ว เงินที่ออกสำหรับสร้างเนี่ยครูประทีปสำเร็จเขาก็ไปหาเงินมาสร้างให้ นั่นคือครูประทีปกับเราเนี่ยเป็นไง อยู่ใน พอไม่วิทยุคลื่นเดียวกันจูนกันติดแต่คนอื่นอาจจะไม่ติด นะครับดังนั้นอย่าไปขนขวายที่จะไปไปสอนลิงตัวนู้นตัวนี้ตัวนี้เลยครับ สอนลิงที่อยู่ในใจเรา ตัวนี้สำคัญกว่าลิงตัวไหนๆนะครับให้เราสอนกันนะครับไม่มีใครที่จะไปสอนใครได้ถ้าเขาไม่พร้อม ที่จะสอน แต่ถ้าเขาจะพร้อมที่จะสอนนะครับแค่ฟังปลายๆนิดหนึ่งครับ เขาจะรู้กระจ่างเลยโดยที่ไม่ยาก หลวงตาเนี่ยบวชแล้วนั้น เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ศึกษา อ่านหนังสือเป็นเรื่องเป็นราวนอกนั้นก็ อิเลเคคะตอนตอนที่หลวงตาเขียนหนังสือขายเนี่ยจะเป็นหนังสือ นะก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ย นะคอมพิวเตอร์กราฟิกนะนะเขียนคอมพิวเตอร์กราฟิกขายเป็นคนแรกเลยเนี่ย จนคนที่เขาซื้อไปอ่านคิดว่าหลวงตานี่ expert ทางด้านการอ่าน พอมาถึง แม่บ้านไอ้คนรับใช้บอก อาจารย์แกไม่เคยอ่านหนังสือเลยครับแกก็ดูทีวีไปดูบอล ดูบอลโลกไปไม่เห็นแกสนใจเลยแต่ เราดู คอมพิวเตอร์มันทำงานเราสามารถ get ว่าคนหมื่นคนที่สร้างคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวเนี่ย เขาคิดยังไงกับคนที่จะใช้ นะครับแต่เมื่อเราไม่ใช่แล้วเนี่ย ต่อให้เราคิดว่าจะให้เขาทำอย่างที่เราคิดเนี่ยทำไม่ได้ นะครับดังนั้นก็ นะแก้ไขลิงในใจครับที่มันกระโดดไปกระโดดมากระโดดมากระโดดไป แล้วก็อย่างค่อยๆให้มันหยุด ค่อยๆให้มันหยุด มันก็มีวิธีการอย่างเช่นหลวงตาบอกว่าตอนที่พวกเรากำลังรอเพื่อนๆอยู่ว่า ถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์ลองใช้สูดลมหายใจเข้าแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ แล้วอยู่กับมันครับ ในขณะที่เราอยู่กับ นะเป็นลัทธิหนึ่งถึงสิบนะครับ อยู่กับมัน ท่านก็จะไม่มีอดีตไม่มีอนาคต นั่นครับท่านกำลังจับลิงอยู่กับที่อยู่กับเลข นั่นคือเลขเนี่ยมันช่วยทำให้เราจำได้ง่ายเพราะว่ามันจะมีตัวนับถ้าเรานับเลข หนึ่งสองสามแปด มันก็รู้แล้วว่ากระโดดละเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นับให้มันครบครบนะครับมันก็จะอยู่เราก็จะจับลิงอยู่กับ ต้นไม้สิบต้นล่ะครับ ไม่ให้มันไปไหนให้มันกระโดดอยู่แค่นี้ครับ ไปเรื่อยๆพอจะพอลมหายใจออกสุดเต็มที่แล้วก็พ่นออกมาก็หนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าปรากฏว่ามันกระโดดอีกก็อ่าแสดงว่าเราก็พอสูดเข้าไปใหม่ก็นับให้มันเต็ม ถ้าเรายังไม่มีครูบาอาจารย์แต่ถ้าเรามีแล้วก็ ทำที่ครูบาอาจารย์อย่าโมโหตัวเอง ว่าทำไมไม่ได้สักทีทำไมไม่ได้ถ้ามันจะได้แล้วถึงเวลามันได้เอง เหมือนกับเด็กที่ถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งเนี่ยถ้ามันจะได้ ออกจากห้องสอบเดินไปตลาดซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง มันง่ายๆครับ ใช่มันจะได้แล้วมันยังง่ายๆแต่อย่าหวังผล ของการปฏิบัติทุกอย่างอย่าหวังผลของการปฏิบัติทำให้ดีที่สุดถ้าวันนี้ทำดีพรุ่งนี้ย่อมดี ครับ เรายังได้อีกสัก ห้านาทีนะครับ คำถามหนึ่งครับ ครับ ดังๆนะครับหลวงตาหูตึง
กราบขอโอกาสค่ะพระอาจารย์
ครับ
คืออันนี้จะนอกเรื่องนิดนึงตรงที่ว่าแม่ชีไป ไปบน <laughs> แต่บนบนบนขอให้สอบผ่านนะคะแต่ว่าบนในการปฏิบัติ
บน ครับ
ที่ ผาซ่อนแก้ว คือว่าถ้าสอบผ่านก็จะไปเดินจงกรมให้สี่สิบเก้ารอบ
ครับ
ทีนี้มันยังไม่มีจังหวะที่จะไปเพราะว่ามันมีภารกิจอยู่ เรายังไม่ไปเนี่ยทีนี้บางคนก็บอกว่ามันอย่าไปเชื่ออะไรเงี้ยเราบอกว่าคือเราสัจจะนะคะสัจจะอธิษฐานเงี้ย
ครับ
ก็เลยว่าเราเราจะต้องแก้ไขยังไงก่อนที่เราจะไป จะไปเอ่อ คือจะไปเดือนพฤษภา
ครับ
แต่เราจะบอกเราล่วงหน้าก่อนไหมหรือว่ายังไงคะ
หมายถึงบอกใคร
บอกบอกทางแบบเหมือนกับว่าบางคนเขาแนะนำให้จุดธูปหรืออะไรเงี้ยให้บอกกล่าวว่าเราจะไปวันไหนหรือ
อ๋อหมายถึงว่าไม่ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้บอก
ไม่ไม่ค่ะคือ
บอกลอยๆขึ้นมาอย่างเงี้ย
คือใช่ค่ะก็เลยว่าเราจะเราจะต้องยังไงไหม
ครับ ครับเออเรื่องนี้นี่เรื่องนี้เล่า นิดหนึ่งนะโอเค
ขอบคุณ
นายก็อนุโมทนาบุญนะทุกๆคำถามก็คือการให้ธรรมะอย่างหนึ่งนะท่านได้บุญจากการที่ท่านตั้งคำถามเพราะว่าก็คือ บุญในข้อที่เก้าบุญที่ให้ธรรมะคน เพราะเราเองอาจจะไม่ให้ธรรมะแต่เราเป็นต้นเหตุทำให้เกิดธรรมะขึ้น บุญไม่น้อยไปกว่าการที่เราได้ทำด้วยตัวเองนะ คือมันมีเรื่องเล่า สองสามเคสนะ แล้วก็เป็นเรื่องแปลกที่ ปรากฏว่ามันมันเป็นไปอย่างที่จริงๆหลวงตาไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะแต่ก็บอกเขาทั้งทั้งเราไม่เชื่อนั่นแหละ อย่าง เคสแรกก็คือมีเด็ก เด็กผู้หญิงประมาณมสองนะ ซึ่งเราก็ต้องนึกออกแล้วเด็กมสองนี่เป็นวัยกำลังพอดีเลยน่ารักแต่แกปรากฏแก โดนคล้ายๆโดนผีผู้หญิง คนหนึ่งเนี่ยตามแก แกบอกทีแรกก็ฝันเห็น ฝันเห็นฝันเห็น เนี่ยเป็นผู้หญิงผมยาวแล้วในฝันก็บอกเป็นแม่เขาในชาติเก่าจะจะมาตามกลับไป มาตามกลับไป แล้วเสร็จแล้วก็หนักๆเข้ามาเห็นในโรงอาหารเห็นที่โน่นเห็นแวบแล้วก็ ตอนนี้มันก็แย่แล้วนะจิตมันแย่ มันแย่ก็ เริ่มมีอาการก็คือจากเด็กน่ารักก็กลายเป็นเริ่ม คือมันหลอนนะถ้าเราเรียกสมัยนี้ก็เรียกหลอน นั้นผู้ปกครองก็เลย ผู้ปกครองก็เลยมามาขอให้มาถามว่าจะทำยังไง เราก็บอกว่าวิธีการที่รู้สึกจะดีที่สุดก็คือ ให้มา ให้มาบอกเขาว่าเราจะบวชให้เพราะบุญบวชเนี่ย นั้นมันดีกว่าชีวิตเราไป นะ บวชให้แต่เนื่องจากว่ามันอยู่ในช่วงกลางเทอมบวชก็คงจะลำบาก ก็เลยบอกงี้ก็เราไปจุดธูปจุดธูปเคสนี้เลยนะจุดธูปบอกว่าเดี๋ยวเราปิดเทอมแล้วจะบวชให้ นะพอปักธูปไปแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันมาบวชเนี่ยเขาไม่เจออีกเลย ไม่เจออีกเลยสิ่งที่เราบอกเขาเนี่ยเขาไม่เจอแต่พอถึงเวลาเขาก็บวชให้นะ นะดังนั้นถ้าถึงเรายังไม่ถึงเวลานี้ก็ก็บอกได้นะส่วนจะได้ผลหรือไม่นะอีกเรื่องหนึ่งนะ
ต้องต้องใช้ธูปกี่ดอก
นะ
ต้องต้องกำหนดไหมว่ากี่ดอก ต้องกำหนดไหมคะว่ากี่ดอก
อ๋อไม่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 คือจุดธูปดันเป็นอุบายเฉยๆคืออยู่ๆแล้วพูดลอยๆมันไม่มีอะไรเป็นอุบายก็เอาธูปสักหน่อยก็แล้วกัน คือพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้เอาพวกนี้มาเป็นเกณฑ์นะแต่พุทธศาสนาเอาก็ความตั้งมั่น ตอนนี้ ถ้าเด็กมสองนี่แล้วพ่อแม่ก็อยู่ในการประเภทยัง ยังอยู่ในโลกของ โลกของไอ้ประเภทที่ว่าเชื่อเรื่องพวกนี้นะแต่มันได้ผลจริงๆก็คือเขาไม่เจออีกเลยแล้วก็เคสอีกสองเคสก็เป็นลักษณะเดียวกันแต่เป็นเด็กผู้ชาย แล้วก็มาบวชสามเณรภาคฤดูร้อนตั้งแต่นั้นก็ไม่เจออีกเลย นะ แล้วก็มีเคสประเภทที่ว่าผีเข้าเป็นเราเป็นเราตายเลยนะแล้วก็มาสี่ทุ่มห้าทุ่มมาถึงไม่รู้ยังไงคิดว่าเราเป็น เราเป็นสายธรรม แต่ก็ผีเข้านะผู้หญิงนะเขาพามาแล้วก็บอกเขาว่าเออ ออกไปเถอะอย่ามาเข้าเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้เขาใส่บาตรไปให้มันถามว่า ใส่จริงๆหรือเปล่าอ้าวนี่พระพูดนะ ก็ก็เอางั้นออกไปก็ได้วันรุ่งขึ้นก็ไปใส่บาตรให้เขาก็ไม่มีเลยจากหลังจากนั้นคือสัจจะนี่เราทำให้เขาแต่ถ้าไม่ทำตั้งสัจจะแล้วไม่ทำนี่มันถึงจะไม่มีใครแล้วชีวิตเราจะไม่ไม่มีความไม่มีความสุขนะไม่ใช่เกิดจากใครทำนะ
ไม่สบายใจอะค่ะ
เข้าใจนะไม่ได้เกิดจากใครมาทำหรอกแต่เราจะรู้สึกว่าเราคาใจ มันจะไม่มีความสุขแล้วพอมันมีความสุขมันก็ จิตของเราไปผลักดันทำให้อะไรต่างๆมันแย่ไปหมดเลย ไม่ใช่ไม่ใครบรรดาหรอกแต่จิตเราเนี่ยเป็นตัวผลักดันเป็นตัวขับเคลื่อน เพราะจิตเราเนี่ยเป็นตัวการในการที่ขับเคลื่อนโลกทั้งใบเนี่ยที่มันก้าวหน้าต่างๆเพราะจิตมันคิดของคนคนหนึ่งเช่นคิดเรื่องที่จะสร้างระเบิดปรมาณูเนี่ยมันไม่ใช่มือมันคิดนะจิตมันคิด นะพระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นก็จิตมันคิดนะนะ ดังนั้นก็คือจิตเนี่ยพอมันขับเคลื่อนผิดนะเนื่องจากว่าเราไปผิดสัญญาเนี่ย มันก็ไม่ผ่านอย่างนี้อย่างหลวงตาก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ไม่เจอเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไม่เจอเองหรือว่าจิตเขาคิดว่าเขาได้ทำแล้ว เขาได้ทำแล้วแล้วก็มันก็ไม่เจอเลยจากนั้นถ้าเราพูดถึงด้านสายธรรมนะอาจจะเกิดเจอดังนั้นส่วนผีออกจากร่างอันนี้ไม่รู้ว่าผีมันเข้าจริงหรือไม่จริงแต่เมื่อเราบอกอย่างนั้นแล้วบอกว่า เขาก็อาการดีขึ้นกลับบ้านได้ แล้วเช้าขึ้นเขาก็ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่บาตรแล้วมาใส่กับเราจริงๆไม่จำเป็นหรอก ใส่กับใครก็ได้แต่ก็มาใส่กับเรา มีรายหนึ่งหนักกว่านั้นคือเหมือนกับโดนของ โดนของแล้วก็เขาใส่กุญแจหมดแล้วมันยังไปหาเขาได้ผู้หญิงนะ ก็ นู่นเลยมาจากพัทลุงนู่นเขาบอกว่า หลวงตาช่วยได้เราไม่ใช่หลายด้านก็มาเราก็ไม่รู้ทำไงทำไงดีว่าพอดีมีมังคุดอยู่พวงหนึ่งบิณฑบาตมาอันนี้ก็แล้วกันเอ้าไปกินซะหาย กินมังคุด หาย ของเขิงหายหมดเลย ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะแต่หลวงตาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แต่บอกเขาทั้งไม่เชื่อแหละเข้าใจว่าพลังมันเพิ่มขึ้นเนื่องจาก เนื่องจาก มีใครสักคนมายอมรับเพราะส่วนมากไม่ค่อยยอมรับ นะไม่ยอมรับเรายอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันเป็นจริงของเขา นะ หลายเคสนะครับดังนั้นสัญญานี่สำคัญ มันจะขับเคลื่อนถ้าเราผิดสัญญาแล้วมันจะขับเคลื่อน ขับเคลื่อนทำให้เราเป็นไปต่างๆนานา นะแต่อย่าทำเป็นเล่นกับมันนะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ เอาไว้บ้าง นะครับ เราหมดเวลาแล้วหลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้าท่านมารอแล้ว